บ่มีหยังมาพังทลาย ความฮักเขาสองลงได้
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ค่ะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของวงหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย มื้อนี้แอดได้นำคิวงานของเดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันค่ะ คิวงานของวงหมอลำใจเกินร้อยมีไสแน่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันนะคะ คิวงานของเพิ่นเริ่มจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คิวงานของเพิ่นอยู่ที่วัดยางกระทุ่ง ตำบลตะคบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา คิวงานวันที่สองอยู่ที่บ้านนาคา ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม คิวงานวันที่สามอยู่ที่วัดสิริสารคุณ บ้านตาด ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สี่อยู่ที่วัดศรีทองนพคุณ ตำบลกลาง อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ห้าอยู่ที่วัดสว่างโพธิ์ทองวราราม บ้านทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่หกคิวงานอยู่ที่วัดเทพสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ งานนี้แอนอรดีไปร่วมขึ้นเวทีนำนะคะ ส่วนวันที่เจ็ดอยู่ที่วัดโนนหงทอง ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่แปดอยู่ที่วัดสะกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่เก้าอยู่ที่งานมรดกโลก บ้านเชียง ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วันที่สิบอยู่ที่วัดพระบาทนาหงส์ ตำบลพระบาทนาหงส์ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย วันที่สิบเอ็ดอยู่ที่วัดจอมศรี ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วันที่สิบสองอยู่ที่วัดพระพุทธบาท เวิ้นกุม ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ วันที่สิบสามอยู่ที่งานสักการะพระธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันที่สิบสี่อยู่ที่วัดโคเขตาราม บ้านนางัว ตำบลนางัว อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีค่ะ คิวงานที่อุดรธานีก็มีหลายคือกันเนาะค่ะ ส่วนวันที่สิบห้าอยู่ที่วัดในเรื่องศรี อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่สิบหกอยู่ที่วัดหน้าพระธาตุ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา วันที่สิบเจ็ดอยู่ที่วัดสำโรง ตำบลพรหมสวัสดิ์ อำเภอพายุ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันที่สิบแปดอยู่ที่วัดธาตุรังสี บ้านคำไหล ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบเก้าอยู่ที่วัดบ้านไผ่ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันที่ยี่สิบอยู่ที่บุญเดือนสาม อำเภอส่องดาว บริเวณที่ว่าการอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่ที่วัดป่าหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ยี่สิบสองอยู่ที่วัดฉิมพลี บ้านงิ้ว ตำบลโนนสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันที่ยี่สิบสามอยู่ที่วัดวังหิน ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่โคราชก็คิวงานหลายคือกันเนาะค่ะ ส่วนวันที่ยี่สิบสี่อยู่ที่วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ยี่สิบห้าอยู่ที่บ้านนาแพง ตำบลบ้านดู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่ยี่สิบหกอยู่ที่วัดศรีบุญเรือง บ้านหัวฝาย ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี อุดรธานีอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่บ้านสะเดาหวาน ตำบลโคกสูง อำเภอหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนวันที่สิบแปด สิ้นเดือนกุมภาพันธ์พอดี อยู่ที่วัดบ้านขวาวน้อย ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คิวงานอาจมีการเปลี่ยนแปลง พี่น้องก็รอติดตามจากเพจหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงคิวงานหรือว่าสถานที่ก็เป็นได้นะคะ ทุกๆพื้นที่ที่แอดได้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง ก็รอไปให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ ตามวันที่และสถานที่ดังกล่าวนะคะ คิวงานของเพิ่นช่วงนี้ก็ปังพอสมควรค่ะ แทบสิบ่มีเวลาหยุดเลยนะคะ ส่วนคิวงานของเดือนกุมภาพันธ์นี้เต็มเดือนเลยสำหรับคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ปีนี้เป็นฤดูกาลปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งวงหมอลำของเพิ่นก็มีโชว์ที่อลังการมากๆเลยนะคะ เป็นตาเบิ่งอีหลีตื่นตาตื่นใจ แอดก็เคยไปชมผลงานด้านหน้าเวทีของเพิ่นแล้วนะคะ มักแฮงกับโชว์ของเพิ่นค่ะพี่น้องคะท่านใดที่ยังบ่ทันเคยไปชมผลงานด้านหน้าเวทีของวงหมอลำใจเกินร้อย ลองไปเบิ่งนะคะท่านสิบ่ผิดหวังคือกันนะคะ วงหมอลำใจเกินร้อยก็เป็นอีกวงต้นๆของหมอลำในยุคนี้คือกันนะคะ ไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจก็แล้วกันนะคะ ทีมงานของเพิ่นก็คุณภาพ อันดับต้นๆคือกันนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของวงหมอลำใจเกินร้อย ให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี วงหมอลำใจเกินร้อย หรือว่า เอฟ ซี ช่องของเจ๊เกียวสตอรี่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ไหน ก็รอเธอ